ไปเริ่มต้นเรื่องแรกนะครับที่เหตุการณ์ในพื้นที่ภาคใต้ครับเพราะว่าตอนนี้ความไม่สงบก็ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องครับเมื่อวานที่ผ่านมาที่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสนะครับเกิดเหตุลอบวางระเบิดแล้วก็ยิงทหารพรานเสียชีวิตไป2คนส่วนเช้าวันนี้ครับทางเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจแล้วก็ทหารพรานก็ขึ้นไปบนเขานะฮะไปตรวจพื้นที่ปรากฏว่ามีเหตุการณ์ยิงปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่แล้วก็กลุ่มผู้ก่อการร้ายครับโดยวันนี้มีกำลัง3ฝ่ายครับประกอบไปด้วยทหารตำรวจทหารพราน สนที่กำลังกันไปพิสูจน์ทราบบนเทือกเขาบ้านไอกิสตำบลจะแนะอำเภอจะแนะครับแล้วก็ไปพบกับกลุ่มผู้ต้องสงสัยติดอาวุธก็เลยเกิดเหตุการณ์ยิงปะทะกันเกิดขึ้นนะฮะทางเจ้าที่คาดการณ์ว่ากลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มที่ก่อความไม่สงบและน่าจะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์บุกยึดโรงพยาบาลเจาะไอร้องครับก็เกิดเหตุปะทะกันทำให้กลุ่มคนร้ายเสียชีวิตไป3คนแล้วก็มีทหารพรานพลีชีพไปอีก1คนนะครับทางเจ้าที่ตำรวจก็สามารถที่จะยึดสิ่งปลูกสร้างเอาไว้เป็นที่พัก18หลังสามารถยึดอาวุธปืนอาก้า2กระบอกมี
ค่ะ
M16 อีก2กระบอกครับ
จากการตรวจสอบของทางเจ้าหน้าที่นะคะคาดว่าฐานที่พักแห่งนี้น่าจะเป็นของกลุ่มก่อความไม่สงบแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่คนร้ายไปยึดโรงพยาบาลเจาะไอร้องที่จังหวัดนราธิวาสด้วยเหตุเกิดเมื่อประมาณ 13 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่ติดอาวุธก็เสียชีวิตนะคะจากการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่กับกลุ่มคนร้ายพิสูจน์ทราบเบื้องต้นทราบว่าคือนายลุกมานลาเต้เบอริงค่ะเป็นผู้ต้องหาที่มีหมายจับติดตัวด้วยในคดีความมั่นคงแล้วก็ยังเป็นผู้ต้องสงสัยหนึ่งในขบวนการที่ไปบุกยึดโรงพยาบาลเจาะไอร้องเมื่อก่อนหน้านี้นะคะ
ครับ
ส่วนเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตทราบชื่อคืออาสาสมัครทหารพรานอนุศักดิ์อ่ำรอดมีพลโทวิวัฒน์ปฐมภาคเป็นแม่ทัพภาคที่ 4 ค่ะก็เดินทางไปตรวจจุดเกิดเหตุด้วยตัวเองนะคะเพื่อที่จะสร้างขวัญกำลังใจแล้วก็กำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติหน้าที่ทุกคนด้วย
ครับส่วนที่มัสยิดกลางประจำจังหวัดปัตตานีนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณแวดือราแมมะมิงจิซึ่งเป็นประธานกรรมการอิสลามประจำปัตตานีครับก็เป็นประธานนำ ทำพิธีละหมาดฮายัตนะครับเพื่อขอพรจากพระอัลเลาะห์ให้ประทานความสงบสุขปราศจากเหตุรุนแรงครับสามารถปฏิบัติศาสนกิจในเดือนรอมฎอนได้อย่างราบรื่นก็มีพี่น้องชาวมุสลิมร่วมละหมาดกว่า 3,000 คนแล้วก็เดือนรอมฎอนก็จะเป็นเดือนแห่งการถือศีลอดของชาวมุสลิมนะครับปีนี้ตรงกับช่วงต้นเดือนมิถุนายน ไปจนถึงต้นเดือนกรกฎาคมครับ
ค่ะก็เป็นช่วงเข้าสู่การถือศีลอดพอดีเลยนะคะแล้วก็เกิดเหตุความรุนแรงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ